สวัสดีค่ะส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า เอ็ม ระหว่างฝรั่งเกษียณกับฝรั่งหนุ่ม จะเรียกเอาฝรั่งใดดีเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับส้มโอส้มโอว่า ฝรั่งหนุ่มดีกว่าเพราะหยังว่าติ แต่ว่าความคิดเห็นแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะต้องลองเบิ่งต้องลองต้องลองเบิ่งว่าฝรั่งหนุ่มฝรั่งเกษียณมันสิเป็นไงแต่ว่าโอ้ยความคิดของส้มโอที่มันผ่านผ่านมานะคะส้มโอว่า ฝรั่งหนุ่มดีกว่าค่ะ <laughs> เพราะหยัง ฝรั่งหนุ่มมันสามารถ support เขาได้เนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อมันได้เฮ็ดงานมันบ่แต่ว่าฝรั่ง ฝรั่งเขาก็ support ได้คือกัน แต่ว่าเขาสิประหยัดเงิน <laughs> เขาสิประหยัดเงินกว่าฝรั่งหนุ่มฝรั่งอันฝรั่งหนุ่มเขาสิสปอร์ตกว่าเพราะว่าเขาได้เฮ็ดงานบ่ ฝรั่งเกษียณก็คือ เอ่อกินแต่เงินรอแต่เงินเกษียณแล้วก็เงินเก็บนิดๆน้อยๆถ้าสมมติว่าฝรั่งเกษียณ เอ่อเงินเดือนบ่หลายจังซี้ค่ะ บัดนี้เงินเกษียณก็ได้บ่ละได้บ่หลายคือกันจังซี้ค่ะ เราคิดเบิ่งถ้าสมมติว่าผู้หญิงเฮาไปเรียกเอาเอาฝรั่งเกษียณนี่ มันสิเป็นจั่งใดครอบครัวสิได้กินนำบ่ลูกเต้าสิได้กินนำบ่เนาะค่ะ <coughs> แต่ขนาดตัวเจ้าของยังสิได้กินยากเลย ถ้าสมมติว่าเรียกเอาฝรั่งเกษียณนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นส้มโอส้มโอเรียกเอาฝรั่งหนุ่มเพราะว่าหยังฝรั่งหนุ่มมีอันมีโอกาสที่ สิทำมาหากิน แล้วก็สิมีเงินเก็บมีหยังมีเงินเก็บกัน อันให้นั่นให้นี่เขาได้ สามารถให้นั่นให้นี่เขาได้เนาะค่ะ แต่ว่าฝรั่งเกษียณนี่ส้มโอบอกเลยเลยว่า ก็มีถ้าบางคนน่ะ เขารวยแม่นบ่ค่ะ เขารวยเขามีเงินเดือนหลายๆจังซี้เขาก็บางคนเขาอาจจะ support เขาได้ แต่ว่าบางคน support ให้บ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าแต่ตัวเขาเขาเก็บไว้แต่กินแต่อยากเขาว่าเงินเดือนคือว่าเอ่อฝรั่งเกษียณเงินเดือนบ่หลาย งานบ่ได้บ่ได้ดีนะคะบ่ได้ดีเพราะสิเงินเดือนหลายจังซี้เนาะ ก็บ่สามารถสิเลี้ยงดูเขาได้ แต่บางคนบอกว่าโอ๊ยบ่เอาดอกฝรั่งหนุ่มเอามาหยังบ่มีเงินนะพูดผิดนะคะ พูดผิดไม่ใช่เลยค่ะ ฝรั่งหนุ่มมาละค่ะมีเงินฝรั่งเกษียณนั่นติพวกหมู่เจ้าอั่นอันเมียฝรั่ง เกิดใหม่ <laughs> เมียฝรั่งเกิดใหม่เขาใจผิดเด้อค่ะว่าฝรั่งเกษียณสิมีเงิน ขี้ถี่ต่างหากเด้อหนูสิว่าตรงๆเอ่อฝรั่งเกษียณนั่นนะ เขา save เงินไว้ถ้ากินถ้าอยากเขาแล้วบัดนี้เฮาเฮาไปเอาของซะค่ะหมู่เจ้าคิดว่าเจ้าหมู่เจ้าสิได้นั่นนี่จากเขาอยู่บ่มีอนาคตบ่ส้มโอบอกเลยว่าบ่มีอนาคตเพราะหยังเอ่อตั้งแต่เขาก็เก็บไว้ถ้ากินถ้าอยากเขาไว้แต่ใช้จ่ายเขาแต่ละเดือนเนาะค่ะ แล้วบัดนี้เฮาไปเอาฝรั่งเฒ่าจั่งซี้ฝรั่งเกษียณจั่งซี้ค่ะเว้ย เสียเวลาค่ะไปหาบักมันหนุ่มๆบักมันมีอนาคตที่สิทำมาหากินเลี้ยงดู เฮาได้เลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูลูกเฮาได้ภาระข้างหลังเฮาได้จั่งซี้ค่ะส้มโอ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ แล้วก็เขาขี้เหนียวเด้ <laughs> เขาขี้เหนียวเด้เอาบ่อีหลีเนาะเขาขี้เหนียวอีหลีเด้ค่ะเพราะว่าหยังว่าติ ขี้เหนียวไว้จะกินแต่ใส่เจ้าของส่วนว่าฝรั่งเงินเดือนบ่หลายฝรั่งเฒ่าบ่มีงานที่ดีเฮ็ดแล้วก็เงินเดือนเงินเดือนบ่หลายแล้วบัดนี้เงินภาษีมันก็ต้องหน่วยตามที่เงินเดือนเขาได้แม่นบ่ได้ได้ตามที่เงินเดือนเขาได้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะนั่นแหละเขาก็สิมาหักอันจ่ายเป็นภาษีเฮาเสียค่าจ่ายให้ทุกเดือนทุกเดือนบ่ แล้วบัดนี้งานการเขาบ่ได้เฮ็ดแล้วบัดนี้พวกเจ้าไปเอาฝรั่งอันเกษียณน่ะคิดว่าหมู่เจ้าสิได้กินได้หยังเขาบ่ได้กินได้อยากอยู่สิบ่อิ่มบ่เต็มอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ยากจังซี่นะคะเพราะว่าชีวิตเขาก็ยังเก็บเงินไว้แต่ใช้กินของเขาอยู่ ถ้าเป็นส้มโอส้มโอบ่เอาฝรั่งเฒ่าบ่เอาฝรั่งเกษียณหรอกค่ะเพราะว่าหยัง เขาเกษียณมาเขาก็เก็บเงินไว้แต่กินถ้าอยากแต่ว่าเอาฝรั่งหนุ่ม มีอนาคตกว่าเพราะว่าฝรั่งฝรั่งหนุ่มเขาต้องเฮ็ดงานบ่ค่ะ เขาเฮ็ดงานเขาก็มีเงินเดือน กินทุกเดือนทุกเดือนอัน ก็ เขาอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็พอสิอยากก็พอเขาเขาก็พอสิให้ได้นะคะแต่ว่า ถ้าเป็นฝรั่งเอ่อเกษียณแล้วนะมันก็ยากที่เขาสิให้นั่นให้นี่เขาเพราะว่าตั้งแต่เขาก็ ตั้งแต่เขาก็ เขาก็สิกินบ่อิ่มบ่เต็มจังซี้นะคะแล้วลูกเต้าเขาสิได้กินหยังบ่มีคนหลายคนนะคะบอกว่าบ่อยากได้ฝรั่งหนุ่มฝรั่งหนุ่มบ่มีเงินว่าซั่นว่า เอ็นอายุ อายุเอ่อ สามสามสิบแปดถึงสี่สิบขึ้นนะคะเอาเอาประมาณนั้นแต่ว่าอายุสิบสิบกว่าสิบกว่าแล้วกันประมาณยี่สิบกว่าน่ะอย่าไปเอาอันนั้นก็แม่นอยู่ฝรั่งหนุ่มแต่ว่าแต่ว่า สามสิบกว่าขึ้นน่ะ อันนี้คือฝรั่งที่เขาทำมาหากินที่เขามั่นคงแล้วใช่นะคะเขากำลังอันตั้งหลักปักฐานอีหยังใช่ค่ะเอาได้แต่ว่าฝรั่งหนุ่มๆเด็กน้อยๆใช่อย่าไปเอามันคือกันคือคือว่าแหละ ฝรั่งหนุ่มๆเด็กน้อยๆใช่เด็กน้อยๆสิบกว่าสิบแปดสิบเก้าถึงยี่สิบปีจังซี้ค่ะอันนั้นมันก็ยังพอได้ มั่นคงเนาะค่ะนั่นแหละ แต่ว่าฝรั่งที่สามสิบกว่านะเอาโลค่ากำลังสั่นกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะแต่ว่าฝรั่งเฒ่าอะ <laughs> มันมันยากเนาะค่ะที่เมียฝรั่งเกิดมาใหม่นี่อันมีความรู้ผิดๆบอกว่าบ่อยากได้ฝรั่งหนุ่มอยากได้ฝรั่งเฒ่าฝรั่งเกษียณไว้เกษียณอยากมานั่งอยู่นอนกินอยู่บ้านจังซี้ค่ะมัน ให้ลองเบิ่งเนาะค่ะมันสิได้กินนำเขาบ่เงินนะเพราะว่าเพราะว่าเงินเขาก็สิบ่พอกินพอใช้เขาแต่ละเดือนแม่นบ่ เออเงินเกษียณเขานะคะนั่นแหละ มันยากที่ฝรั่งเฒ่าคันถ้าฝรั่งเฒ่ารวยเขาก็บ่ให้เขากินอีกฝรั่งเฒ่ารวยก็ขี้ถี่ขี้เหนียวอีกบัดทีนี้ นั่นแหละค่ะ เอ็นส้มโอถ้าส้มโอเรียกได้ก็ส้มโอบ่เอาฝรั่งเฒ่าส้มโอจะเอาฝรั่งหนุ่ม <laughs> ฝรั่งหนุ่มมันสามารถให้เขากินให้เขาอยากได้เด้อค่ะเพราะว่า เขามีการมีงานเฮ็ดเงินเดือนเขาก็ได้ทุกเดือนจังซี่เนาะค่ะ เอ็นเอามายังฝรั่งหนุ่มอ่ะ อันมันบ่มีเงินว่าซั่นอันเมียฝรั่ง เมียฝรั่งหาผัวใหม่ เมียฝรั่งหาผัวใหม่บ่รู้ เนาะค่ะอยากได้ฝรั่งเฒ่าฝรั่งเฒ่าเขาสิมีเงินให้เจ้าอยู่บ่เขาสิมีอั่นซื้อนั่นซื้อนี่ให้เจ้ากินอยู่บ่ <laughs> ตั้งแต่เงินเดือนตั้งแต่เงินเดือนเขาก็ยังสิบ่พอกินบ่พอใช้อยู่ค่ะสมมุติว่าฝรั่งมันเงินเดือนน้อยเนาะ ส้มโอน มาฝากฝากเมียฝรั่ง เอ่อใหม่ที่กำลังที่กำลังมองหาฝรั่งแล้วจะได้ฝรั่งเฒ่าจะได้ฝรั่งเกษียณเกษียณงานนี่ค่ะ ได้อยู่เอาได้อยู่แต่ว่าเจ้าสิได้นั่นได้นี่จากเขาบ่แม่นบ่ เพราะถ้าเขาเฮ็ดงานส่ำนี้เขาก็หาเลี้ยงเจ้าของก็ยังยากอยู่ เอ็น ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันด้วยเด้อค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแตงโมมาแล้วน้องฝาก